แต่ร้อนชื้นอย่างเงี้ยมันสามารถใช้ประโยชน์อะไรบางอย่างได้
You haven't got chance to take a nice pictures inside. All of the construction was made up by this
โอเคปัจจคุชะเป็นชื่อของผู้สร้าง นะฮะทุกวันนี้ผมเล่าเกริ่นนิดนึง ไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริงแท้ๆว่าสร้างขึ้นอะไร เป็นวังเป็นที่หลบภัย เป็นวิหาร
ใครสร้าง
ปฏิบัติธรรม ปาชักเขาบอกว่าชื่อว่าปาชาคูชา ซึ่งเป็นกษัตริย์ในยุคหนึ่งของอินคาเนี่ยแต่จุดจำนงจุดประสงค์ไม่ชัดเจนยังไม่มีใครรู้เพราะมันมีสายสถานที่อยู่ข้างบน
Machu Picchu was considered
อาณาจักรสเปนบุกรุกเข้ามา
ความสูงนี่ 2,400 กว่าเมตรนะ
ก็เป็นเมืองที่ใช้หลบซ่อนตัว อันนี้เหตุผลเขานะเพราะว่าเป็นเมืองที่เฮียดูดิมองเห็นไหมฮะ ถ้าเราขึ้นมาก็ไม่รู้เรื่องว่ามันมีเมืองอยู่บนไอ้2,400 กว่าเมตรเนี่ยเราไม่รู้นะ มองจากข้างล่างถ้าไม่สังเกตไม่มีการสำรวจไม่เห็นเพราะมันกลืนไปกับป่าทั้งหมด
สมัยนั้นไม่มีโดรนด้วย
แล้วมัน ไม่มีโดรนเฮียไม่มีโหใช้โดรน ดาวเทียมดูสิอ่ะมีเป็นวิหารเฮียค่ะ He include the palace, right? The palace. มีพระราชวัง
ส่องมาที่ผมหน่อย
มีอาคาร มีวิหารเทพ
คุณปอนขอดูรูปหน่อย
ครับ We have the gold.
มี
ม่านรูดหรือเปล่าเนี่ย
Just one bracelet.
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
กล่าวไว้ก่อนอ่ะมาดูอันนี้รูปสมบูรณ์นะ
ครับว่า
มันมีกำแพงนครด้วยนะ
อันนี้คือรูปดั้งเดิมนะ
อ่ะมาเดี๋ยวให้
before before ไม่ใช่ after
อาจารย์ถ่ายก่อนอาจารย์นรก
เมื่อก่อนเป็นแบบนี้
ไอ้ที่เราไปดูเนี่ยแหละเขาอาร์ไปแล้ว
แล้วมันเป็นทองคำด้วย
ม
ใช่ไหม
สี
าบางเป็นสีฮะ มันเป็นสีเพราะอินคาเนี่ยจะใช้หินในการก่อสร้าง
ไม่ใช่เป็นทองคำเหรอ
เขาก็ถ่ายส่งให้
ตอนนี้เราเริ่มมูฟแล้วนะครับ อันนี้ไกด์ท้องถิ่น
เราให้พักกันหน่อย
ของชาวอินคาอาวิ เทือกเขาลึกลับแบบนี้นะครับ แม่มันเหมือนเรื่องเพชรพระอุมาจริงๆท่านผู้ชม
Orchids.
โอเค
The orchids.
What flower?
This is the flower, the orchids. This is
Orchid. โอเค
you can in this time the rainy season only see you can see.
โอเค โอเค
Is your name the Inca language
อิงกะลา
Wakanki.
วากังกิ
Excellent. This is the rain.
ก็บอกหมายถึงว่าต้นไม้ ดอกที่ดูเมื่อกี้นะ เรายังไม่เห็นมาชูมิชูนะฮะ กำลังเข้าโค้ง
It's the Huayna Picchu, the young mountain. The Huayna Picchu.
ยัง
And Machu Picchu is the big one. The mother.
อ๋อ mother.
Yeah, the old mountain.
โอเค that's one.
Machu Picchu.
มาชูปิชู mother.
Uh-huh. Old.
เราต้องขึ้นไปถึงข้างบน ถึงจะเห็น มาชูปิชูอย่างแท้จริง
You want to take a picture maybe?
Yes.